สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า วันนี้พาเพื่อนๆเข้ามาอยู่ในแปลงมะขามเทศนะครับผม เป็นมะขามเทศพันธุ์สีชมพู ที่ผมปลูกเอาไว้ในพื้นที่ไร่กว่าๆนะครับผม มีอยู่ร้อยกว่าต้นระยะปลูกนี่ห้าคูณห้า วันนี้เข้ามาในแปลงมะขามเทศเนี่ยเพื่อที่จะมาตัดกิ่งตอนที่ผมได้ตอนกิ่งและขยายพันธุ์เอาไว้นะครับเพื่อที่จะไปส่งให้เพื่อนๆที่สั่งกิ่งพันธุ์เข้ามานะครับผม นี่ครับกิ่งตอนที่ผมตอนเอาไว้ ต้นหนึ่งเนี่ยตอนได้หลายกิ่งนะครับผมมีจำนวนหลายกิ่ง มะขามเทศเนี่ยมีระบบรากที่ดีมากนะครับ นะครับนี่คือรากจากกิ่งตอนนะครับผมจำนวนมากรากแบบนี้นะตัดเอาไปได้แล้วนะครับ คือระบบรากฝอยของมะขามเทศเนี่ย มันค่อนข้างเยอะกว่าพืชชนิดอื่นนะครับเพราะฉะนั้นมะขามเทศเนี่ยระบบรากเขาดีเพราะฉะนั้นการหาอาหารการเติบโตเนี่ยมันจะเร็วมากต้นอายุปีเดียวนะครับผม สูงมากแล้วก็ให้ผลผลิต การให้ผลผลิตจากกิ่งตอนเนี่ยภายในปีเดียวนะครับมาดูกิ่งนี้กัน นะครับระบบรากฝอยนะเขาดีมากนะครับผมดูรอบๆเนี่ยเต็มตุ้มเลยนะครับผมรากเขาเต็มตุ้มเลย นะครับนี่คือกิ่งพันธุ์มะขามเทศนะครับ เนื่องจากระบบรากเขาดีเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาเติบโตได้เร็ว ปีเดียวให้ผลผลิตสำหรับกิ่งตอนนะครับมีบางคนถามว่าต้นเพาะเมล็ดมันดีกว่ากิ่งตอนไหมก็ต้องบอกว่าต้นเพาะเมล็ดนะครับ เขาจะให้ผลผลิตเนี่ย ประมาณ สองถึงสาม ปีถึงจะติดดอกออกฝักได้แต่กิ่งตอนเนี่ยอายุไม่ถึงปีก็ให้ผลผลิตได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นความต่างมันอยู่กันที่ตรงนี้นะครับ และมะขามเทศเพาะเมล็ดเนี่ย ค่อนข้างจะมีหนามที่เยอะนะครับแต่สำหรับต้นกิ่งตอนอย่างต้นนี้นะครับ หนามน้อยนะครับผมมีหนามหนามน้อยและหนามไม่แหลมมากนะครับพอกิ่งเขาเริ่มแก่เนี่ยหนามเขาก็จะทู่ๆไปนะครับก็จะไม่ค่อยมีหนามเท่าไหร่ถามว่ามีไหมมีบ้างนะครับแต่มีน้อยนี่คือความต่างของกิ่งตอนกับต้นเพาะเมล็ดเพราะฉะนั้นการปลูกด้วยกิ่งตอนเนี่ยดีกว่ามากนะครับต้นเพาะเมล็ดเนี่ยบางคนอาจจะเข้าใจว่า เดี๋ยวมัน ไม่มีกิ่งตอนเนี่ยมันไม่มีรากแก้วนะครับผมเพราะว่ามันเป็นกิ่งตอนแต่ต้นเพาะเมล็ดเนี่ยอ่ามันมีรากแก้วเพราะว่ามันเติบโตจากเมล็ดอาจจะมีความแข็งแรงในเรื่องความทนเรื่องลมเรื่องพายุอะไรพวกนี้จะทำให้ มันไม่ล้มง่ายนะครับนี่เป็นกิ่งตอนที่ผมปลูกทั้งหมดนะครับไม่มีล้มสักต้นหนึ่งเลยก็จะอธิบายให้เพื่อนเข้าใจอย่าไปกังวลเรื่องต้นไม้มันจะล้มเพราะว่าลมพัดหรือพายุนะครับเพราะฉะนั้น กิ่งตอนนะครับผมให้ผลผลิตอายุไม่ถึงปีให้ผลผลิตเลยมูลค่าของมะขามเทศนะครับผมมูลค่าของมะขามเทศคือการเก็บฝักเอาไปขายนะครับผมเก็บฝักเอาไปขายหลายๆคนมองข้ามเรื่องผลผลิตจากมะขามเทศนะครับ มะขามเทศเนี่ยให้ผลผลิตใกล้เคียงกับทุเรียนเลยนะครับผมราคาขายฝักนะครับ อย่างต่ำๆเนี่ยนะครับผมกิโลละเจ็ดสิบ แปดสิบช่วงแพงๆนะครับผมราคาเกินร้อย ร้อยยี่สิบถึงร้อยสี่สิบบาทโดยเฉพาะตลาดในเมืองนะครับเพราะนั้นมะขามเทศเป็นพืชที่ ให้ผลผลิตดกนะครับพันธุ์ที่ผมปลูกอยู่เนี่ยเป็นพันธุ์สีชมพูเพราะนั้นมูลค่าไม่ต่างกับทุเรียนนะครับผมมูลค่าผมบอกได้เลยไม่ต่างกับทุเรียนขายดีมากนะครับผมเพราะว่า หลายๆคนไม่ค่อยปลูกกันเพราะว่ามองข้ามเรื่องผลผลิตเห็นมันเป็นพืชพื้นเมืองพืชง่ายๆอย่างนี้มีขึ้นตามข้างทางทั่วไป เอ๊ะมันจะขายได้ดีไหมต้องบอกเลยนะครับผมใครไม่เคยขายผมไม่เคยขายตลาดนัดเนี่ยขายดีมากนะครับสำหรับมะขามเทศ ที่มันขายดีเนี่ยเพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนปลูกนะครับไม่ค่อยมีคนปลูกแล้วคนมองข้ามนะครับมันอาจจะไม่เป็นเทรนไม่ติดกระแสแต่รายได้มันดีมากนะครับผม ผลผลิตหนึ่งไร่เนี่ยนะครับผมอายุประมาณสักสามปีของมะขามเทศนะครับ ให้ผลผลิตเนี่ยประมาณไร่ละหนึ่งแสนบาทนะครับผมขั้นต่ำนะครับผมขั้นต่ำหนึ่งแสนบาทเพราะนั้นไม่น้อยเลยนะครับผม มาดูกิ่งตอนที่ผมตัดเอาไว้แล้วนะครับ นี่นะครับกิ่งตอนที่ผมตัดเอาไว้นะครับ นี่นะครับดูขนาดรากนะครับ เนี่ยจำนวนรากมันเยอะมากนะครับผมกิ่งตอนพวกนี้ผมขายอยู่ราคาเจ็ดสิบบาทยังไม่รวมค่าส่งนะครับ ยังไม่รวมค่าส่งเพราะฉะนั้น กล่องนึงเนี่ยมันสามารถ ใส่ได้ประมาณยี่สิบห้ากิ่งนะครับกล่องหนึ่งค่าส่งประมาณยี่สิบห้ากิ่งเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบบาทแต่ถ้าเพื่อนๆซื้อไม่ถึงเนี่ยถ้า ค่าส่งเนี่ยมันเริ่มต้นที่เอ่อ มันเริ่มต้นที่สิบเอ่อหกสิบบาทนะครับเพราะฉะนั้น ใครสั่งสองต้นสามต้นเนี่ยค่าส่งมันก็อยู่ประมาณหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบบาทนะครับห้าต้นเนี่ยประมาณเก้าสิบบาทแต่ถ้าสิบต้นขึ้นไปเนี่ยนะครับผมค่าส่งอยู่ประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบจนถึงยี่สิบห้าต้น นะครับ สำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรและ ไลน์ ไอ ดี ไว้ที่หน้าจอทักเข้ามาได้นะครับผมของชุดนี้มีจำนวนจำกัดนะครับผมรีบทักเข้ามานะครับผมก่อนของจะหมด แต่ถ้าใครอยากได้กิ่งพันธุ์ที่เป็น ชำลงถุงไว้แล้วเนี่ย ก็มีนะครับผมราคาเท่ากันเลยนะครับเป็นกิ่งชำที่ผมชำลงถุงเอาไว้แล้วแต่ว่ามันจะต่างกันที่น้ำหนักนะครับ กิ่งที่ชำลงถุงแล้วเนี่ยมันมีดินนะครับมีดินอยู่เพราะฉะนั้นน้ำหนักมันจะเยอะและเวลาใส่กล่องเนี่ยมันจะใส่ได้น้อยกว่ากิ่งตอนนะครับเพราะฉะนั้น กิ่งที่ชำลงถุงแล้วเนี่ยแปดกล่องเออแปดต้นนะครับ มันจะได้ใส่ได้หนึ่งกล่องและค่าส่งก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับ ส่วน จำนวนที่น้อยลงมาก็ลดหลั่นลงมานิดหน่อยนะครับผมก็คือตั้งแต่เก้าสิบบาทจนถึงหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับคือหนึ่งต้นสองต้นสามต้นประมาณนี้นะครับค่าส่งก็จะต่างกันนะครับนี่เป็นกิ่งที่ชำลงถุงแล้วนะครับและสำหรับไผ่เลี้ยงหวานก็ยังมีอยู่นะครับราคาเท่ากันกับมะขามเทศเลยไผ่เลี้ยงหวานนี่ยังพอมีอยู่นะครับราคาเจ็ดสิบบาทห้าต้นเนี่ยห้าถึงหกต้นเนี่ยค่าส่งประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับราคาต้นพันธุ์เนี่ยอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะครับ นี่นะครับกิ่ง ต้นชำที่ชำลงถุงแล้วของมะขามเทศมีอยู่เยอะนะครับมีอยู่เยอะชุดนี้น่าจะมีประมาณสัก สามถึงสี่ร้อย ต้นได้นะครับเพราะนั้นใครที่สนใจอยากจะปลูกเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับมีรายได้จากการปลูกมะขามเทศหรือไผ่เลี้ยงหวานเนี่ยรีบ รีบทักเข้ามาเลยนะครับผมเพราะว่ากิ่งพันธุ์เนี่ย ประมาณไม่ถึงอาทิตย์นะครับกิ่งพันธุ์ชุดนี้ก็จะหมดเพราะฉะนั้น เพื่อนๆสนใจทักมานะครับผม และนี่เป็น ต้นเพาะเมล็ดนะครับต้นเพาะเมล็ดของสะเดาทวายนะครับเป็นต้นเพาะเมล็ดพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ยอดแดงนะครับผมไม่ใช่พันธุ์ขาวผ่องผม ได้ทำต้นเพาะเมล็ดเนี่ยเอาไว้ที่จะทำทาบยอดของพันธุ์ขาวผ่องนะครับ ซึ่งพันธุ์ขาวผ่องเนี่ยกิ่งตอนเนี่ยมันออกราก ค่อนข้างช้ากว่ามะขามเทศเยอะนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ทันกับเพื่อนๆที่สั่งเข้ามานะครับผมบางครั้งเนี่ยผมค้างอยู่หลายท่านนะครับผมและช่วงนี้แถวบ้านผมเนี่ยฝนไม่ตกเลยนะครับผมพอฝนไม่ตกเนี่ย มันทำให้เอ่อ กิ่งพันธุ์เนี่ยมันไม่ค่อยออกรากนะครับผมเพราะว่าลำต้นมันเนี่ยไม่ค่อยได้รับน้ำพอไม่ได้รับน้ำเนี่ยรากมันก็เลยออกช้านะครับผมถามว่ามันออกไหมออกครับผมแต่มันจะช้าหน่อยเพราะฉะนั้นช่วงนี้ สะเดานะครับผม ซึ่งผมปลูกเอาไว้เนี่ยมีประมาณสองร้อยกว่าต้นนะครับผมมันค่อนข้างจะออกรากช้าเพราะฉะนั้นก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับผมที่ส่งให้ช้าแล้วก็เลื่อนนัดบางคนเลื่อนนัดหลายครั้งนะครับผมพยายามพยายามอยู่นะครับผมแต่ว่าผมอยากให้ได้รากที่ดีไปนะครับผมก็เลย ยังไม่ตัดส่งให้เพื่อนๆที่ค้างอยู่นะครับผมบางคนเนี่ยผมเลื่อนแล้วเพราะว่าผมคาดการผิดนะครับคิดว่ามันจะออกรากภายในหนึ่งเดือนแต่พอนัดแล้วเนี่ยรากมันไม่ออกเนี่ยก็ต้องเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าผมอยากให้รากมันสมบูรณ์ก่อนที่จะส่งนี่นะครับกิ่งอายุ นะครับ กิ่งอายุประมาณเดือนนึงครับผมรากยังมีกระปิบกระปอยอยู่เลยนะครับผมยังออกไม่ดีเพราะนั้นเพื่อนๆที่ จองสะเดาเอาไว้นะครับผม หรือ เอ่อสั่งซื้อมาแล้วเนี่ยรอนิดนึงนะครับผมรอนิดนึงสำหรับกิ่งพันธุ์สะเดา ก็ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับอธิบายเรื่องกิ่งพันธุ์นะครับผมเรา บ้านเมืองเราตอนนี้อะไรก็ไม่แน่นอนนะครับผมการพึ่งพานักการเมืองระบบราชการเนี่ยเราจากที่เราเสพข่าวกันทุกๆวันเนี่ยก็น่าพอจะทราบกันนะครับผมว่า เราไม่สามารถพึ่งพาใครได้เลยนะครับผมยังแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นชิงอำนาจกันอยู่นะครับผมอะไรที่มันควรจะเป็นก็ไม่เป็นนะครับผมเรื่องความบริสุทธิ์ยุติธรรมในระบบ ของประเทศเราเนี่ยมันยังไม่ดีนะครับผม อย่างที่เราเห็นข่าวกันนะครับผมเพราะฉะนั้นการพึ่งพาตัวเองได้นะครับผมเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับผมเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่หันมาทำเกษตรนะครับผมตั้งใจมาทำเกษตรผมอยากให้เพื่อนๆต่อยอดด้วยการทำกิ่งพันธุ์ในแบบที่ผมทำอยู่หรือแปรรูปนะครับผมอย่างปลูกไผ่เนี่ยแปรรูปเป็นหน่อไม้ดองมีสะเดาแห้งขายเอาไว้ขายนอกฤดูในช่วงที่สะเดาถูกเราก็เก็บสะเดาเอาไว้ไปแปรรูปเป็นสะเดาแห้งปลูกมะขามเปรี้ยวฝักใหญ่นะครับผมมะขามเปรี้ยวยักษ์ก็เอามะขามไปแช่อิ่มนะครับผมเพื่อขายเป็นมะขามแช่อิ่มได้นะครับผมเพราะฉะนั้น เกษตรเนี่ยใครๆก็ปลูกเป็น ใครๆก็ทำให้มันเติบโตออกผลผลิตได้แต่การขายการต่อยอดนะครับผมเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นเป้าหมายที่เราต้องทำให้ได้นะครับผมถ้าเราทำไม่ได้ในเรื่องการแปรรูปและ การขายกิ่งพันธุ์นะครับผม การทำเกษตรมันก็จะได้แค่พอประทังพออยู่พอกินนะครับผม เพราะฉะนั้น ต้องก้าวให้ไกลแล้วก็ไปให้ถึงครับสำหรับการทำเกษตร ดังนั้นการต่อยอดความสำเร็จของการทำเกษตรนะครับผมต้องก้าวมาให้ถึงการแปรรูปและการขยายพันธุ์พืชนะครับผมเพื่อที่จะ มีรายได้ที่มั่นคงและยั่งยืนนะครับผมอย่างที่บอกไปในทีแรกนะครับผม การขายผลผลิตอย่างเดียวเนี่ยมันช่วยให้เราแค่พออยู่พอกินนะครับสำหรับคนที่จะยึดอาชีพเกษตรแต่สำหรับเกษตรที่ ทำในวัยเกษียณอยากมีของกินเองปลูกเอาไว้กินเองอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมแต่เกษตรแบบผมเนี่ยต้องพึ่งพา รายได้จากการทำเกษตรเป็นหลักดังนั้น การต่อยอดการทำคอนเทนต์เพื่อที่จะให้คนมาสนใจกิ่งพันธุ์ของเราหรือ ทำให้คนมา สนับสนุนเราในเรื่องการ ทำกิ่งพันธุ์ ทำกิ่งพันธุ์ขายเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับผมก็บอกให้เพื่อนๆเข้าใจในจุดนี้เอาไว้ด้วยนะครับผมติดต่อมานะครับผมสำหรับคนที่ต้องการกิ่งพันธุ์มะขามเทศไผ่เลี้ยงหวานหรือสะเดาจะเป็นการจองเอาไว้ก่อนก็ได้นะครับผม ฝรั่งกิมจูเนี่ยก็ยังพอมีอยู่นะครับผมราคาเท่ากันหมดนะครับผมฝรั่งกิมจูเนี่ยก็ชำลงถุงแล้วนะครับผม ก็ ฝากเพื่อนๆเอาไว้ด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ชอบช่วยกดติดตามและช่วยกดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อให้ผมมีโอกาสให้คนอื่นได้เห็นคลิปของผมเพื่อเป็นรายได้ในการทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันสวัสดีครับ เป็นลักษณะนี้